สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อพี่น้องอ่าตอนนี้เนาะพี่น้องสะดอนกะเลิกจากเวียกจากงานแล้วเนาะแล้วก็มาหับน้องท็อปตอนนี้น้องท็อปก็อยู่ในรถเนาะว่าสิพาเพิ่นลงไปเลือกเครื่องน้อยหนึงพี่น้องให้รางวัลเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นไปออกงาน
น้อง ลงวัน
อ่าน้ำพอเนาะเพราะว่าพอเพิ่นไปเสพก็เลยได้อันเงิน ได้เงินตีบตีป้าลุงอัน
เย้
เอ็นดูเพิ่นน่ะนะพี่น้องให้เพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็อยากให้รางวัลเพิ่นได้หนึงเดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องว่าน้องท็อปสิเลือกเอาเครื่องประเภทใดเนาะที่ว่าเพิ่นมักไปนำกันเลยทุกคน
ไปเลยไป ลงทาง
สบายดีพ่อแม่ป้าลูกมือนี่ก็น้องทอดสิไปสื่อเครื่องทั้งสาวดอนบอไลเนาะก็น้องออฟน้องออฟปี จินสวรรค์เนาะกับน้องท็อปเนาะ นี่
ออปปี้สบายดีป้าลุงแน่
ไปไป น้องน้อง
ตอนนี้ไปแล้วพี่น้องโอ้น้องท็อปแลนไปแล้วพี่น้อง
บอ
นี่เนาะสะดอนกะพาเพิ่นมาเบิงเสื้อผ้าโยฮาน ลาเบลเป็นห่านเครื่องเด็กหน่อยพี่น้อง นำไปเบิงนำกันเด้อว่าน้องท็อปสีเอาเครื่องประเภทใดที่เพิ่นมา อืมเลือกแล้ว
เอามาก็ได้
ป้าเสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
ตัวนี้มากลูกนี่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 งามบ่งามงามบ่ มากบ่ ตัวใดตัวนี้มาตัวใด
กำลังเลือกเด้อตอนนี้เด้อพี่น้องพอเพิ่นพาไปเลือก
ไหน แม่คือจะเอาตัวใดก็เลือกเอาโลด
มันมามามา
บ่บ่บ่ขอถามเป็นคนก่อนไอ้ไอ้ท็อปจะพาว่า ถามถามเอาปีเอาปีสาวตัวใด
เอาปีมากตัวใดสู้
เอาสาวตัวใดลูกตัวนั้นบ่
อย่าห้องดังเลยลูกเจ้าใดป้าเพิ่นบ่หายใด
เขียวนะแม่
ฮะ
ฮะ
แม่เอาไปเป็นแม่
แต่พี่จะไปนะแม่เนาะเออพ่อมาดิ
ป้าสไปเดอร์แมน
พ่ออะไรของพี่เอาไปนะแม่นั่งทาเอาพี่ไปนั่ง
ฮ้อนๆนะลูก
บอเอาครับเอาเครื่องเอาเอาเครื่องตัวจะเอาเครื่องตัวนั่นนี่เครื่องตำรวจจะจะได้เครื่องตำรวจ
คอยคอยก็อยากได้เครื่องตำรวจ
แน่
คันเอาแหละต้องเอาสไปเดอร์แมนคือกันลูกเจ้านี่
ตรงตัวใหญ่นี่เด็กเออนี่นี่นี่
ตัวใดลูก
เอื้อยเสือสไปเดอร์แมนสูตรเท่าไรเอื้อย
เออ เสือเสืออันนี้เด็ก
ฮาวังฮาวังฮาวังจะเสียนี่ลูกตัวใดลูก
ป้าเสือสไปเดอร์แมนสุดหนึ่งห้าร้อยบาทพี่น้อง
เอาบัด บัดเจ้าบ่เอาตัวนั้นน่ะบัดเจ้าบ่มีของนุ่งไปห้องเพลงไหน
เออบ่แม่นเนาะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยบาทเนาะแสนสามสิบพัน กีบแน่รองเท้าคือบ่เอาเสือเชิ้ตนี่ลูก
ว่าอยากเสือเติร์ด
เสือเชิ้ตมันจะงามลูก
บอเงา
ฮันเด้เสือเชิ้ตแถวน่ะ
ไม่เอา เอากระโปรงช่างอะ
เอาเสือนุ่งนุ่งนุ่งไปดองเลย
ป้า กำลังโตแม่ค่ะพี่น้อง <laughs> ให้เอื้อยละรุดให้ค่ะประจำ
ฮะ สไปเดอร์แมนก็ ไปเอาสไปเดอร์แมนก็เอาไป
อันเด้ให้มันให้เอาสไปเดอร์แมนให้ผู้ละสูตรหัน
น้องน้องท็อปอยากได้น้องท็อปอยากได้โต โต
ตัวใด
นี่
สีดำบ่ลูก
ไอรอนแมน
สีใด
ไอรอนแมนเออเอาไป
โอ้เอา
ไป
พอไล่จัดไปเอาใจเพิ่น
ทำไมจะจะเอามาของพี่เด้อ
น้อยหนึ่ง
เออไปไปเอารถแม่ก็เอาไปเอา
อ้าวนะช้าช้าช้าสิว้าย
แมน
ว้าย ว้าย
ได้ละไหมคะ
แม่ข้าคนสวย
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วแต่เบอร์
เอาไอรอนแมน
อยากอยาก
สี่บอกก็ได้หรอสี่บอก
ตัวไหนสิ
โตใหญ่
นี่หรือนี่
โตใหญ่
ตัวนี้
สีได้ลูกบอกป้าเนี่ย
จะแบทแมนหรือไอรอนแมนเลือกมาเลย
ไอรอนแมน
ไอรอนตัวนี้
เอาตัวไหนนะ
เอาตัวนี้มันเหมาะ มันใจ โอเคจะเบอร์ใหญ่ให้
เดี๋ยวอะไร
ผู้ท็อปเลือกเลยพี่น้องเพิ่นเอาสุดไอรอนแมน
ผู้นี้เอาเอาผู้นี้อาจจะไปละแม่นเด้อผู้นี้
สุดหนึ่งแสนสาวเนาะเอื้อยรู้ไหนเนาะแสนสาวเป็นเงินบาทเท่าไหร่อะ
แสนเศร้ากา
ประมาณ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้สามร้อยห้าสิบบาท
ผู้ใหญ่ผม
เบิ่งแน่จะโตท้องเรา
ย่านมันจะบริษัทขาบอก
แอลสูงได้แหละตัวนี้มันสิหักท้องแอล
เออตัวนั้นแหละ
แอลตัวนี้ซักมันลองแหละ
ลองตัวนี้บ่
ไปนะแม่
อันนี้บ่ลูก
สไปเดอร์แมน
เอาผู้ดีบ่จะไปละแม่นตัวใหญ่บ่
ดึงลงมาก่อนเอาลูกลงมาเถอะโต
บัดบัดบัด
เด็กหน่อยก็ต้องมาเครื่องประเภทนี้อยู่แหละ
แสนสิบเนาะ
ไปเดอแม่
ตัวไหนแสนสาม
เพราะไรเอาใจลูกชายพวกเนี้ยเพิ่นมาขนาดพี่น้องซบแหละป้ามีสมมือมันจะขาดได้ท็อปเอาตัวนี้นะเอาตัวตรงรวงมันจะงาม
นุ่งนุ่งนะมันบ่นั่นได
บ่
เสือนี่เขานุ่งฟิตฟิตมันจะงาม
อืม
เสือรอนแม่นอันนั้นเป็นนุ่งขับนะนุ่งล้มมันจะเบิ่งนะ นี่ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ผู้ดีมาจากปีเนาะ
เออคือสิมันน้อยสุดแล้วนะ
น้อยสุดเลยตัวปีรอนแม่น
เบิ่งน้องครับนี่
ยับโอ้ย
น้อยน้อย
คากบ่คากบ่
ปีเดียวปีเดียว
มากขนาดพี่น้องวะเนี่ย
มันน้อย
ของท็อปมากขนาดใส่เป็นจะได้ของท็อปใส่น่ะ
ผู้ดีเนาะ
บ่น้อยบ่
น้อยบ่
คอยว่าน้อย
เออน้อยแก้วลงแก้วไว้
แก้วแล้วลูกมันน้อยจังหน่อยน่ะบ่แม่น
แก้ว
อันนั้นเจ้านุ่งตลอด
แก้วน้อยขาลงคนดีๆได้ดีๆนะ
เลยเจ้ากันดี เออดิ
ขายสิบบาท
เอา
ไม่
สามสิบห้าพัน
ฟังเลย
ไปไหนนี่
คือบ่เอาสีคือกันเลยว่าปีคือบ่ตัวนี้เริ่มมีปีอะลูก
บ่เอาจะไปเดอแม่
เออแม่กันแม่ตามกัน
มากบ่คือกัน
มันบ่ได้นะเป่าเลิกเนี่ยดึงขึ้น
เออ
ดึงขึ้นมากันนะ
เออไอ้ท็อปลงมาลูก
สุดในฝันเลยค่ะ
เจอรี่บ่
ท็อปก็ออฟฟี่ เออแก่แก่แล้วก็มึงปลาตะลิบ
จับขึ้นในเสือจ้ะนะท็อปเอาปีจับเสือขึ้นใน
โหลดบ่เป็นหยัง
เลยลูกเสื้อตัวนี้ตัวเท่าไรไม่ขาด
ได้ค่ะหกสิบพันก็ได้
เออตัวนี้ผู้ดีงามท็อปไว้หนามาดู เออผู้ดีแหละตัวนี้
พอดีเมื่อกี้นี่น้อยแท้
วันนี้เป็นชุดเดี๋ยวนี้ไหมค่ะ
ๆห้าสิบพันเลยนะ อันเลือกตัวใดเลือกตัวใดก็สไปเดอร์แมนบ่
เออเดี๋ยวเออ
เอาปีแก่เสือซาเลย
แล้วจะปีแหละนี่
สามปีให้มันหักหน่อยนะ
สามปีปลาย
เรื่องสองปียังลงได้
เบอร์ S น้อยน้อยเลยได้
ไปไปลงไปลงไปลองไปลองจับไว้
หน่อยเอาเบอร์หน่อยสุดเลย
เบอร์ S น้อยสุดเลย
แกส่งออกเลยแม่
ตัวเนี่ยสำหรับเด็กอ่อนเบอร์หนึ่งค่ะ
เออ
รับตาไว้ก็หมดดิสลิปนี่โย
จะรับตาไว้
เอาแก้ไว้ลูก
เสื้อผ้ามีตั้งแต่ชุดงามๆพี่น้องเป็นเครื่องที่นำเข้าจากไทยเลย
ใส่น้อง
ท็อปบ่หอนบ่
หน้ากาก
ป้า
อันเบิ้งละคอยสิรุดหายเป็นยัง ตบมือมาแล้วจะใส่
ว่าจะใหญ่ใส่บ่ได้ ผู้ออปปีเฮ็ดแหละผู้ว้า
ว้าว
อ้าวนี่
เบิ่งลูก
ออปปีแห่งมากขนาดนั้น
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนี่
สามสิบพัน
มานี่ก็จะได้ ไงปวด
สามสิบพันขายราคา
ใช่หรอลูก
สีบัวได้งามแต่บ่มักเหรอ
หน้ากากมีบ่อันเด้หน้ากากน้ำป่าจังได๋ป่าเอามาให้ลูก
นี่เบิร์ดนี่อ่ะ
เออ หอนบ่ มันแดดกำลังแดด
หน้ากากไปเด้
หน้ากากเจ้าก็อยู่ในมือเจ้าเด้
บ่แม่น
อ้าวการนั่นเลยหน้ากาก
ลายอยู่นี่
มันเป็นครูกับเสือเลยลูกซ้ำนั่นแหละ
ลายแล้ว
โอ้ออปปีเห็นแล้วออปปีไว้นะมาเบิ่งเนี่ย อุ้ย
นี่นี่
อืมลูกเอ้ยลูก
เป็นไอรอนแมนลูกเอา หาตัวมันคือ เอามือตาขึ้นมานี่เด้ไป
อือหือ
สบายดีป่ะลูกนี่
ต้องห้องเพลง
แกออกมานี่ส่งหัน
ต้องห้องเพลงไอรอนแมนเลยนี่นะ
แกส่งออก แกส่งนี่ออก เออเมื่อกี้นุ่งส่ง
ปี ผู้ปีแก่แก่เครื่องก็เลยปีนะพี่น้อง ความส่วนของเด็กๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ดนๆจะได้ซื้อเสื้อผ้าให้ชุบเพิ่นเทื่อหนึงเนาะอันนี้น้องท๊อปเพิ่นไปออกงานห้องเพลงเพิ่นเพิ่นได้เงินติปจากป้าลุงเอาให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยอยากได้เสื้อผ้าก็เลยมาซื้อให้เป็นของขวัญให้เพิ่น
มีหลายลาย
อือหือเอาปี เอาปีสไปเดอร์แมนหน่อย
เดี๋ยวแม่โต๊ด
อ้าวไม่เว้นไหน
โอ้มันเป็นแสงไฟนะเสือตัวหาม เนี่ยเป็นแสงไฟมือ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 แรงมันตีกันนั่นแหละนี่เอาไปตีกันเลย
ได้เลย
สไปเดอร์แมนจะมาจอยนะเป็นตาจ้าวี่บาทเดียวเลยสไปเดอร์มันไอรอนแมนมาตุยกับหมูเนี่ยนะ อีโต
ตัวนี้ค่ะปะตัวนั้นมันตัวนี้มันน้อย ลองเอาลองเอาซบโหลดซบโหลดมาสิซบให้
เพราะไรเลือกเสือให้ลูกชายแล้วบัดนี้
ดีและมีความสามารถ ลองเก่งๆนะลูกเด้อ
เออตัวนี้หา
นี่หมอป่าบอกหั่นหรอก
หาสิบหาพัน
เออหา
คันมีตัวบีหรือเป็นบาทเจ้า
โอ้
ห้าสิบห้าบาทบ่ได้และสิบพัน
ตัวนี้ตัวนี้งามเนาะ
<laughs> สิเอาจักโลหนึ่งบ่ห้าสิบห้า
ตัวนี้งามเนาะหนึ่งเนาะ
ห้าสิบห้า
แม่นมันนุ่ง แบบนี้ก็ได้
น้ำตัวนี้นะก้อน
เลย
หายมันแอบเบลแน่
ดีแล้วมีความสามารถเนี่ยเนาะ
ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปลองลองดูเครื่องตัวสี่สิบกิโล
เรามักร้องเพลงอย่างปกติ เพลง
โอ้ยเพลงอะไรแหละพวก
สไตล์ ลูกทุ่งลูกกรุงอย่าง สไตล์ใดเพิ่นร้อง
มาลองกองแกงกันนะครับครับ
อ๋อ
<laughs> มาลองกางเกงไปลงแรงงาน
นี้บอกเขียดเขียดเขียดตาหน่อยตาเนยเป็น
ก็ดีล่ะ เก่งนะเจ้านี่
เสียตาหนอดบอก
<laughs> อันเดี๋ยวเบิ่งแขนตกน่ะก็ได้เลยแหละ
เออ
เบิ่งบ่าก็หูแล้ว
กระตุก
เอออูได้เพราะ
นี่
อ่า
ว่ามันน้ำโตเลยได้เนาะ
ไปแล้ว
งามเลยเอา มันมันขับเลยต้องในขายน้องนุ่งต่อ เดี๋ยวเอาสมมาดิ
โอ้ยดอกนุ่งบ่ได้เด้อ ส่งขายาวคือว่าสองโตแล้วเบรกก่อนก็ได้ส่งขายาวน่ะสามโตแล้ว
น้องยังโดน มีระบอส่ง
เออไป
มีละ
สีผ้าสีดำแล้วก็เนี่ยสาม
พ่อสั่น เออไปไปเสือ
อ๋อมี
สี่โตแล้ว
แล้ว
ได้
ไง
หาไงเนาะ
โอ้ทหารใหญ่งามเลยดูตัวน่ะ
คนใหญ่
โอ้จะเป็นทหารหน่อยเลย
ป้าก็จับปึ๊บมาให้เลย
ว่าทหาร
เออทหารไงทหารไงทหารไง
ถือใจ
โอ้
อ๋อเราอยากเป็นทหารเด้
เออ
ทหารตด
เออแม่นทหาร
โอ้พอดี
เออตัวนี้พอดีนี่
รถ
อ่าได้
ไปไปเลย
โอ้ลองหยัดเลย
ไปออกมาแล้วไปมึงเรียกน้องๆตัวนี้หมวกสไปเดอร์แมน
ว้าว
อืม
นี่นะถือเอาเนี่ยสี่อ่ะ
นั่นน่ะ
รวมทั้งเบิดสามแสนสาวบ่อะ
แม่นทั้งหมดสามแสนซาว
ไฮออปปี้
นี่
ตัวนี้แสนซาวแสนซาวเป็นสองแสน
ไฮออปปี้
เอา
สี่
นะ
ถือเอาไป
สองแสนสี่บวกแสนสี่
นี่ ไฟเดิมมวย
บวกซาวพัน
ของข่อยฮีโร่ของข่อยนะ
ไป
ฮีโร่
เป็นเท่าไหร่สามแสนสาว
ไปเงินขายเลย
ห้าร้อยกับ สี่สิบบาทเนาะ
แม่นี่แหละน้องใจ
จ่ายเงินก่อนพี่เนาะ แม่ค้าไล่แม่ค้าไล่พีช
เออไม่ค่าอะไร เกาหัวหยอกหยอกหยอก
<laughs> รวมทั้งเบิดสี่แสนหมดเลย
โดยไล่ไม้ก็ได้
เป็นเท่าไหร่เป็นจักร้อยเก้าร้อยเนาะ
สุดหัดแสนซาวสองสุดแสนซาว
ถือไป
สี่แสน อ้าว
คนงาน
ขอบใจหลายๆ
ตอนนี้ก็ขึ้นมารถแล้วเนาะสำเร็จแล้วไปซื้อเครื่องให้น้องท็อปอ่ะน้องท็อปขอบใจแน่
ขอบขอบใจเสื้อร้านกับทางบอไลเด้อ ขอทายให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอไลภาพมวลเนาะ
เออ
กับน้องออปปี้ทินสวรรค์เนาะถ้าไม่ดีไม่เป็นเรื่อง
เออ ขอบใจป้าลุงเด้อที่ติดตามและก็ให้กำลังใจน้องท็อปมาตลอด
อีบี ดี
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีแน่น้องท็อป
สวัสด
นกมือีงามๆแน่
สวัสดี
เออ